สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel กันอีกแล้วนะก็วันนี้เราก็จะมาแนะนำแอปที่คนใช้ iPad ควรจะมีนั่นเอง ซึ่งแอปที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือจะเป็นแอปที่เกี่ยวกับการเรียนหรือว่าเกี่ยวกับการวาดรูปหรือว่าเกี่ยวกับการวาดเขียนต่างๆนู่นนี่นั่นทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแอปที่เราจะมาแนะนำในวันนี้จะมีแอปอะไรบ้างก็เราไปดูกันเลยแอปแรกก็จะเป็นแอป Good Note นั่นเองนะ ซึ่งแอปนี้ก็คนใช้ iPad ส่วนใหญ่ก็คงจะแบบว่ามีกันอยู่แล้ว เพราะว่าแอปนี้มันจะเป็นแอปที่เอาไว้ในการเรียนนั่นเองทุกคน ก็คือแบบเอาไว้ในการจดเลคเชอร์หรือว่าแบบจดสรุปต่างๆ เนื้อหาที่เรียนอะไรแบบนี้เนาะ ก็ให้เราเลือกมาที่สมุดโน้ตเนาะ แล้วก็เลือกแผ่นกระดาษ ก็คือมันก็จะเป็นกระดาษให้เลือกแบบเยอะมากๆ นี่ แล้วก็สามารถที่จะเลือกตัวหน้าปกได้ด้วยเนาะ แล้วก็กดไปที่คำว่าสร้างตรงนี้ โอเค แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบหน้ากระดาษเปล่าๆแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแบบรูปแบบกระดาษที่เราเลือกเนาะ อันนี้คือจะเป็นแบบเป็นเหมือนเส้นบรรทัดในสมุดอะไรแบบนี้ โอเค เราจะมาเลือกที่หัวปากกา แล้วก็สามารถที่จะเลือกสีได้เยอะมากทุกคนนี่ก็จะมีเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็กำหนดเองก็ได้นี่คือแบบสีมีให้เลือกเยอะมากเลย แต่ว่าเราจะยกตัวอย่างเป็นสีดำแล้วกันเนาะ แล้วก็หัวปากกาก็เลือกได้เหมือนกันทุกคนนี่ โอเค แล้วก็จะเลือกเป็นแบบเอาเป็นหมึกซึมแล้วกันเนาะแบบนี้ นี่แล้วก็เลือกขนาดของเส้นได้ โอเค เดี๋ยวจะมาลองเขียนให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะทุกคนเราก็สามารถที่จะแบบว่าเพิ่มรูปภาพได้เนาะนี่ สมมติจะเป็นรูปนี้ใช่ไหมเราก็แบบ ปรับขนาดได้แล้วก็เคลื่อนย้ายตำแหน่งได้เนาะนี่ฟึบประมาณนี้เลยเนาะคือแบบแอปเนี้ยมันลูกเล่นมันเยอะมากทุกคนแบบมีลูกเล่นให้เล่นอีกเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แต่ว่าต้องแบบว่าไปเรียนรู้เอาเองเนาะเพราะว่าถ้าจะให้อธิบายทั้งคลิปก็คงไม่ได้ทุกคนคลิปคือแบบไม่จบแน่วันนี้ เพราะว่าลูกเล่นมันเยอะมากแล้วฟังก์ชันคือเยอะสุดๆทุกคนคือแบบถ้าอยากจะใช้ฟังก์ชันให้เต็มประสิทธิภาพก็แนะนำให้แบบสมัครเป็นพรีเมียมไปเลยนะทุกคนโอเคเนาะหรือว่าเราจะไฮไลท์ข้อความก็ได้สมมุติแบบเราจะไฮไลท์ใช่ไหมแล้วก็ เดี๋ยวลองหาอันนี้ นี่แล้วก็ไฮไลท์ได้ปึ๊บประมาณนี้เนาะนี่เลยทุกคนก็ใช้เป็นแบบว่าปากกาไฮไลท์อะไรแบบนี้ได้ ประมาณนี้เลยทุกคนนี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่แอปต่อไปกันเลยว่าจะเป็นแอปอะไรเนาะแอปต่อไปจะเป็นแอป ibis Pen X นั่นเองนะทุกคนก็แอปนี้ก็คือจะเป็นแอปวาดรูปนะซึ่งก็โหลดฟรีได้เลยทุกคนแอปนี้เป็นแอปที่แบบว่านิยมใช้กันมากๆเลยเพราะว่าแบบมันโหลดฟรีแล้วมันฟังก์ชันก็เยอะเหมือนกันนะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะมาลองวาดให้ดูแล้วกันเนาะเป็นแบบตัวอย่างแล้วกัน โอเค สมมติว่าเราจะแบบว่าสเก็ตรูปภาพใช่ไหมก็ไปเอาเพิ่ม layer ก่อนทุกคนนี้เพิ่มตรงนี้ แล้วก็กดบวกตรงนี้นี่มันก็จะเพิ่ม layer มาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาดูที่ layer อันที่ 1 แล้วก็เลือกรูปภาพมาทุกคนนี่เดี๋ยวจะลองกดตรงนี้นะ อันนี้คือนำเข้ารูปภาพ แล้วก็เลือกมาเลยทุกคน สมมติจะเอาเป็นรูปน้องหมาใช่ไหม อันนี้จะเป็นรูปน้องหมานะทุกคนนี้แล้วก็ปรับขนาดรูปภาพได้เลยเนาะ แล้วก็แบบเคลื่อนย้ายตำแหน่งอะไรได้เหมือนกัน โอเค กดติ๊กถูกตรงนี้ โอเค ทุกคนแล้วเราก็เพิ่ม layer มาทุกคนนี่จริงๆเอาแค่2 layer ก็ได้นะ แต่ว่านี้มันเกินมาไม่เป็นไร โอเค แล้วก็เลื่อนอันนี้ลงมานะทุกคนนี่แล้วก็ไปวาดที่ layer ที่ 2 แล้วก็แบบสเก็ตรูปภาพได้เลยทุกคน สมมติเราจะลอง เดี๋ยวจะลองวาดให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน นี่แล้วก็ซูมเข้ามาได้ แล้วก็แบบวาดตามรอยเส้นตรงนี้ทุกคนนี่ โอเคทุกคนก็เราจะร่างแบบคร่าวๆแบบนี้แล้วกันเนาะเพราะว่านี้เป็นตัวอย่างเฉยๆแล้วเวลาที่เราจะดูรูปที่เราวาดใช่ไหมทุกคนเราก็เอากดที่รูปดวงตาตรง layer ที่ 1 ออก นี่มันจะเป็นแบบนี้ทุกคนมันจะเป็นแบบเหลือแต่รูปที่เราวาดนะทุกคนนี่ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยคือมันจะแยก layer กันแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะออกมาแปลกๆนิดนึงทุกคนเพราะว่าเราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรเราก็ไม่ได้วาดรูปเก่งเนาะคือไม่ใช่แบบมือโปรที่จะวาดรูปได้สวยงามอะไรขนาดนั้นเนาะ โอเคทุกคนนี่เราก็แบบสามารถที่จะแบบว่าลงสีนู่นนี่นั่นได้เลยทุกคนนี่แล้วเวลาที่เราวาดรูปเสร็จเราก็เอา layer ที่ 1 ออกแบบนี้ แบบนี้ทุกคนนี่หรือว่าแบบจะลบ layer ที่ 1 ไปเลยก็ได้นะให้มันเหลือแต่อันที่ 2 แบบนี้ก็ได้นี่เราก็ไป save ลงเครื่องได้เลยแล้วก็กดมาที่ตรงนี้นี่ตรงมุมนี้แล้วก็กดไปที่บันทึกเป็น PNG มันก็จะ save ลงเครื่องเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่แอปต่อไปกันเลยแอปต่อไปก็จะเป็นแอป Keynote นั่นเองนะทุกคนก็แอปนี้ก็จะเป็นแอปที่เอาไว้ในการทำ Presentation นั่นเองทุกคนนี่เวลาที่จะ Present งานเราก็จะใช้เป็นแอปนี้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างของงาน Presentation ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงบ้างทุกคนนี่แล้วก็กดมาที่เครื่องหมาย Play ตรงนี้เนาะ แล้วก็กดฟึบนี่มันก็จะแบบว่าเคลื่อนไหวประมาณนี้ทุกคนนี่ นี่เลย แล้วก็พิมพ์ข้อความอะไรได้แล้วก็วาดรูปได้ทุกคนอันนี้คือวาดเองนะเนี่ย โอเคแล้วก็กดฟึบนี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ สมาชิกกลุ่มฟึบ ฟึบ <laughs> นี่มันแบบว่าดีมากทุกคนแอปนี้คือใช้ง่ายนะสำหรับ Keynote นี่ฟึบประมาณนี้สมมติว่าเราจะเพิ่มสไลด์ใช่ไหมทุกคนเราก็กดมาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เลย แล้วก็เลือกตัว template ใช่ไหมเราก็จะลองเลือกเป็น อันนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็กดแตะ2ครั้งเพื่อพิมพ์ข้อความทุกคนแล้วก็พิมพ์ได้เลย โอเค ทุกคนสมมติว่าเราพิมพ์ข้อความไปแล้วใช่ไหมเราก็กดมาที่ทำให้เคลื่อนไหวตรงนี้เลยทุกคนมันก็จะแบบว่าเลือกได้ว่าจะให้มันเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างนี่อันนี้จะเป็นฉากเข้าเนาะเราก็เลือกได้เลยคือแบบมีให้เลือกเยอะมาก สมมติว่าเราจะให้มันเป็นแบบ ยังไงดี สมมติว่าเราจะเอาให้มันเป็นแบบเลือนระยะใช่ไหมเราก็ลองกดให้มันแบบ preview ดูก่อน นี่มันก็จะ preview แบบนี้ทุกคน อะไรประมาณนี้เลยแล้วก็เปลี่ยนสีข้อความได้โอเค เดี๋ยวมาทำให้ดูว่าเป็นยังไง ก็กดไปที่ข้อความทุกคนนี่กดไป แล้วก็กดมาที่รูปแปรงตรงนี้ทุกคนนี่ข้างบน นี่แล้วก็เลือกสีได้เลยว่าจะเอาเป็นสีอะไรยังไงทุกคนนี่ นี่มีสีให้เลือกเยอะมากทุกคนนี่โอเคสมมติเราจะเอาเป็น สีเหลืองใช่ไหมนี่มันก็จะเป็นแบบสีเหลืองแบบนี้ โอเค แล้วก็พิมพ์ข้อความหัวข้อย่อยได้เลยทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนนี่แล้วก็เลือกทำภาพเคลื่อนไหวเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวมาลองกด play กันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนี่ ฟึบ นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ฟึบ นี่ แบบสวยงามมากๆทุกคนแอปนี้คือใช้งานง่ายแล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยก็เหมาะกับการเอาไปทำ Presentation มากๆเลยทุกคนก็ใครที่จะแบบว่าทำงานกลุ่ม Present อาจารย์หรือว่าเป็นแบบงานสไลด์อะไรแบบนี้เราก็ใช้แอปนี้ได้เลยเนาะ โอเค แอปต่อไปจะเป็น Clear Scanner ทุกคนก็แอปนี้จะเอาไว้ในการสแกนเอกสารแล้วก็ทำเป็นไฟล์ PDF นั่นเองเนาะนี่ก็จะมีเป็นเอกสารที่เราสแกนไว้ก่อนหน้านี้ทุกคนเราจะลองกดให้ดู คือจะสังเกตว่ามีเยอะมากๆทุกคนนี่นี่เลยนะเป็นแบบว่าใบงานนี่แล้วเวลาเราจะทำเป็นไฟล์ PDF เราก็กดมาที่ข้างบนตรงนี้ทุกคนที่เขียนว่า PDF นี่แล้วก็มันจะเป็นประมาณนี้ เลือกขนาดไฟล์ได้ทุกคนแล้วก็ส่งออกตรงนี้เลย แล้วก็ตั้งชื่อแฟ้มหรือว่าชื่อไฟล์ได้ทุกคนแล้วก็ตัวเลือกเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ นี่แล้วเราก็โพสต์ไปที่ Google Drive แล้วก็ไปส่งอาจารย์ได้ เดี๋ยวจะลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูทุกคนนี่แล้วก็เลือกรูปภาพได้เลยเนาะพอเราเลือกรูปได้แล้วใช่ไหมทุกคนเราก็กดมาที่คำว่าเพิ่มตรงนี้เลยเนาะนี่ โอเค มันก็จะมาแล้วแล้วก็ เราทำการเลือก crop ได้เลยทุกคนนี่จะให้มันแบบว่าเต็มหน้ากระดาษไปเลยก็ได้ ประมาณนี้เนาะแล้วก็กดติ๊กถูก แล้วมันก็จะสแกนออกมาเป็นไฟล์เอกสารนั่นเองทุกคนนี่แล้วก็เลือกข้างบนได้ว่าจะเอาเป็นแบบภาพเดิมหรือว่าเอาเป็นแบบชัดเจน มันก็จะมีความแบบว่าสีเข้มขึ้นนะทุกคนหรือว่าจะเป็นแบบไฟล์เอกสารแบบนี้ก็ได้ทุกคนนี่แล้วก็พอได้แล้วใช่ไหมแล้วก็กดที่ติ๊กถูกตรงนี้ ประมาณนี้เลยทุกคนหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ต้องการทำเป็นไฟล์ PDF ใช่ไหมเราก็แบบกดส่งออกแล้วก็บันทึกลงเครื่องได้ตามปกติเลย แอปสุดท้ายนะทุกคนจะเป็นแอป Magic Eraser นั่นเองนะก็แอปนี้ก็เราก็ใช้เยอะเหมือนกันทุกคนเพราะว่าแอปนี้มันจะเป็นแอปที่แอปนี้ก็จะเป็นแอปที่ไว้ในการทำเป็นไฟล์ PNG นั่นเองทุกคนก็คือจะเป็นแบบไฟล์ที่เป็นพื้นหลังโปร่งใสนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวจะมาทำให้ดูแล้วกันก็ให้เรากดเลือกรูปภาพก่อนเลย สมมุติเราจะเอาเป็นรูปเดิมใช่ไหมเป็นรูปน้องหมาโอเคเราก็เลือกมาแบบนี้แล้วก็เลือกอัตราส่วนได้เลยว่าจะเอาเท่าไหร่ แล้วก็กดที่คำว่าเสร็จสิ้นตรงนี้ตรงมุมขวาบนเนาะโอเคแล้วเราก็จะสามารถลบพื้นหลังได้เลยทุกคนนี่จะเอาเป็นแบบลบแมนนวลก็ได้ก็คือลบแบบนี้เลยนะ หรือว่าจะให้ตัวแอปมันช่วยลบให้ก็ได้ทุกคนนี่แล้วก็กดมาที่คำว่าลบอัตโนมัติเนาะแล้วเราก็แตะพื้นหลังได้เลย นี่ตัวแอปมันจะแบบว่าช่วยลบให้แต่บางทีมันอาจจะไม่เนียน 100% นะทุกคนก็ต้องมาคอยแก้ไขเนาะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ทุกคนแล้วก็กดบันทึกได้เลยเนาะกดตรงนี้ นี่แล้วก็ให้เราเลือกไปที่พื้นหลังโปร่งใสนี่แล้วก็กดไปที่ความคมชัดสูงเลยนะทุกคนนี่บันทึกเรียบร้อยแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในอัลบั้มของเราแล้วเนาะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบพื้นหลังโปร่งใสที่เราได้ทำไปเมื่อกี้โอเคก็ได้หมดลงไปแล้วเนาะสำหรับแอปที่เราแนะนำในวันนี้นะทุกคน
ก็ได้จบลงไปแล้วนะทุกคนสำหรับการแนะนำแอปที่น่าใช้บน iPad นั่นเองนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยบ๊ายบาย